45 ร่างกฎหมายเปลี่ยนประเทศไทย ก้าวไกลพร้อมผลักดันในสภา ในสัญญาประชาคมที่พรรคก้าวไกลให้ไว้กับประชาชนในการเลือกตั้งครั้งนี้เรายืนยันว่า หากได้เป็นรัฐบาลจะพยายามอย่างเต็มที่ในการผลักดัน 300 นโยบายก้าวไกลให้สำเร็จเพื่อเปลี่ยนประเทศไทยให้มีการเมืองที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนมีสังคมที่เท่าเทียมเศรษฐกิจเติบโตอย่างเป็นธรรมมีระบบการบริหารราชการที่โปร่งใสมีนิติรัฐนิติธรรมช่องทางในการผลักดัน 300 นโยบายนอกจากอาศัยกลไกอำนาจบริหารผ่านการบรรจุนโยบายเข้าไปในวาระร่วมหรือ MOU จัดตั้งรัฐบาลให้ได้เยอะที่สุดเพื่อผลักดันนโยบายผ่านกระทรวงต่างๆซึ่งจนถึงตอนนี้ต้องรอการเจรจากับพรรคร่วมรัฐบาลอีกครั้งว่าพรรคไหนจะรับผิดชอบกระทรวงใดและวาระของแต่ละกระทรวงจะมีอะไรบ้าง อีกช่องทางหนึ่งซึ่งพรรคก้าวไกลพูดมาตลอดว่าจะใช้ไม่ว่าเราจะได้เป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านคือการผลักดันนโยบายผ่านกลไกนิติบัญญัติของระบบรัฐสภาโดยผู้แทนราษฎรของพรรคโดยเรามีร่างกฎหมายอย่างน้อย 45 ฉบับเตรียมยื่นต่อสภาแบ่งเป็นด้านต่างๆดังนี้ กฎหมายการเมือง 11 ฉบับ กฎหมายสิทธิเสรีภาพ 8 ฉบับ กฎหมายปฏิรูปที่ดิน 8 ฉบับ กฎหมายปฏิรูประบบบริหารราชการ 8 ฉบับ กฎหมายบริการสาธารณะ 4 ฉบับ กฎหมายเศรษฐกิจ 4 ฉบับ กฎหมายสิ่งแวดล้อม 2 ฉบับ กฎหมายแรงงาน 2 ฉบับ ร่างกฎหมายเกี่ยวกับการเมือง 11 ฉบับ เป็นร่างกฎหมายที่มุ่งสร้างประชาธิปไตยเต็มใบ ปฏิรูปกองทัพเอาทหารออกจากการเมือง และป้องกันรัฐประหารเช่นการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจทั้งหมด สร้างแรงจูงใจในการสมัครเป็นทหารด้วยสวัสดิการและความก้าวหน้าทางอาชีพ การจัดระเบียบโครงสร้างภายในของกระทรวงกลาโหมใหม่ แก้ไขให้เฉพาะนายกรัฐมนตรีเป็นผู้มีอำนาจประกาศกฎอัยการศึก การยุบเลิกหน่วยงานที่คิดค้นในสมัยสงครามเย็นอย่างกอรมน การแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้ด้วยการให้พลเรือนนามทหาร การปฏิรูปตำรวจหรือโครงสร้างกตร.ให้ยึดโยงประชาชน และการนิรโทษกรรมคดีการเมืองที่เกิดขึ้นนับแต่การรัฐประหารปี 2549 ร่างกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพ 8 ฉบับ แก้ไขกฎหมายเพื่อลดโทษทางอาญาในฐานความผิดที่เกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกเช่น การหมิ่นประมาท การฟ้องปิดปากความผิดตามมาตรา 112 และ 116 รวมไปถึงการแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์ให้เป็นการเอาผิดต่ออาชญากรรมบนระบบคอมพิวเตอร์ตามเจตนารมณ์เดิม ไม่ใช่นำมาใช้เพื่อปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์และการกำหนดโทษแก่เจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมที่จงใจบิดเบือนข้อกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีกฎหมายที่ส่งเสริมสิทธิของกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศเช่นกฎหมายสมรสเท่าเทียมให้บุคคลทุกเพศสามารถแต่งงานกันได้และการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสิทธิในการเลือกคำนามหน้านามและสิทธิของคนข้ามเพศ ร่างกฎหมายเกี่ยวกับบริการสาธารณะ4ฉบับ ปลดล็อกอำนาจของท้องถิ่นในการให้บริการสาธารณะอย่างมีอิสระมากขึ้น เช่นอำนาจในการดูแลถนนและสะพานทุกเส้นในพื้นที่ที่ไม่ใช่ถนนเชื่อมระหว่างเมือง การอนุญาตการเดินรถโดยสารสาธารณะในพื้นที่ การอนุญาตกิจการประปาขนาดเล็กในพื้นที่รวมไปถึงการมีกลไกควบคุมคุณภาพน้ำประปาและบทลงโทษผู้ให้บริการประปาที่ไม่ได้มาตรฐาน ร่างกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูประบบราชการ 6 ฉบับ ยกเครื่องประสิทธิภาพของระบบราชการให้เป็นราชการเพื่อราษฎร ด้วยการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น การสร้างรัฐโปร่งใสที่ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลแทบทุกชิ้นที่รัฐมีอยู่ได้ การทำให้คนโกงวงแตก ด้วยการออกกฎหมายคุ้มครองคนที่ออกมาแฉหรือให้ข้อมูลเกี่ยวกับการสมรู้ร่วมคิดกันทุจริตก่อนให้รับการลดโทษหรือการเป็นพยาน การแก้ไขปัญหาการรอการอนุญาตที่ยาวนานของทางราชการ โดยกำหนดให้ใบอนุญาตเกือบทุกประเภท ต้องสั่งอนุญาตหรือไม่อนุญาตภายใน 15 วันหลังยื่นขอ ร่างกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปที่ดิน 8 ฉบับ ปัญหาการจัดสรรที่ดินอย่างไม่เป็นธรรมเป็นปัญหาเรื้อรังของประเทศ จึงต้องมีการแก้ไขกฎหมายเพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งถูกกล่าวหาว่ารุกที่ป่าทั้งๆที่บริเวณนั้น ไม่ได้มีสภาพเป็นป่ามานับร้อยปีแล้ว เช่นปลดล็อกที่ดินสปก.โดยการเปลี่ยนที่ดินสปก.ให้เป็นโฉนดอย่างเป็นธรรมคืนให้กับประชาชนผู้มีสิทธิ์ และแก้ไขปัญหาปลูกมะนาวกลางกรุง ด้วยการแก้ไขพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ร่างกฎหมายเกี่ยวกับเศรษฐกิจ 4 ฉบับ แก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมทางเศรษฐกิจ ด้วยการปลดล็อกข้อจำกัด ในธุรกิจผูกขาด โดยเฉพาะธุรกิจสุราให้ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และขนาดกลาง สามารถผลิตสุราได้ เพิ่มเงื่อนไขสร้างกลไกป้องกันทุนใหญ่กินรวบผูกขาดทางการค้า ปรับบทลงโทษลดเงื่อนไขแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการออกพรก.ประมงสมัยคสช.ที่ทำให้การประมงไทยตกต่ำและการเก็บภาษีความมั่งคั่งจากคนที่มีทรัพย์สินรวมเกิน 300 ล้านบาท ร่างกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม 2 ฉบับ สิทธิในการหายใจด้วยอากาศที่สะอาดเป็นสิทธิของคนไทยทุกคน จึงต้องมีกฎหมาย เพื่อรับประกันสิทธิและสร้างเครื่องมือในการลงโทษผู้ที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศรวมไปถึงการเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีในโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อให้ประชาชนในละแวกใกล้เคียง ได้ตระหนักเตรียมพร้อมรับมือกับอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต นอกจากนี้ต้องมีการสร้างกลไกการลดการปล่อยคาร์บอนอย่างจริงจัง เช่น การสร้างตลาดคาร์บอนเครดิต ภาคบังคับสำหรับธุรกิจที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูง เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ ได้ตามเป้าหมายร่วมกันของประชาคมโลก ร่างกฎหมายเกี่ยวกับแรงงาน 2 ฉบับ ประกันสิทธิในการรวมตัวกันของแรงงานทุกประเภทเสริมสร้างสวัสดิการที่ดีขึ้นให้กับพี่น้องแรงงานทุกคนอาทิการกำหนดให้ทำงานไม่เกิน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หยุดเสาร์อาทิตย์ หากเกินต้องมีโอที การลาคลอดโดยได้รับค่าจ้าง 180 วันแบ่งวันลากันได้ระหว่างพ่อแม่ การห้ามเลือกปฏิบัติในการรับเข้าทำงานเช่นการห้ามบังคับตรวจโรคที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำงาน พรรคก้าวไกลยืนยันว่าเราเดินบนเส้นทางการเมือง ไม่ใช่เพื่อตำแหน่งหรืออำนาจแต่เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงกฎหมาย ทั้ง 45 ฉบับนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้จริง และสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ประเทศไทยมีการเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคต ทุกท่านสามารถอ่าน 300 นโยบายพรรคก้าวไกลในเว็บไซต์ตามลิงก์ด้านล่างได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับผม
ประชาชน สิทธิเสรีภาพเป็นของทุกคน อย่าให้ใครมาปล้นชิงไป แม้เพียงหนึ่งในล้านก็สำคัญ